เอาละสวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับคลิปวิดีโอกับเกม Yulgang นะฮะ ก็ไม่ได้ทำเสียนานเลยนะ เพราะว่าช่วงหลังอย่างที่เราทราบกันดี ผมเองก็ไป stream สดซะมากกว่านะ เนื่องจากเวลาของผมน้อยมากๆ เอามา วันนี้เรากลับมากันกับคลิปนะครับ โดยที่ผมจะทำการเป่ายิงฉุบกับเฒ่าพยากรณ์นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมประมาณแบบละลาย M อะไรทำนองนี้นะ เพื่อทำให้ราคา M ในตลาดมันแบบขึ้นมาเนาะ จากตอนนี้ M ในเซิร์ฟบุรพาตอนแรกมันประมาณสัก 55-60 บาทใช่ไหมตอนนี้มันขึ้นไปแบบ 70-80 บาทแล้วสำหรับกติกาและวิธีเล่นเกมเป่ายิงฉุบกับเฒ่าพยากรณ์นะครับ คือคุณจะต้องทำการจ่าย 5M เพื่อเข้าร่วมเกมนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูกันที่ของรางวัลนะฮะ ถ้าเกิดแพ้ก็ยังได้ของรางวัลอยู่ แต่ว่าของรางวัลมันก็จะเรียกว่ากากเลยละกันเนาะ เหมือนของรางวัลปลอบใจอะไรทำนองเนี้ย ส่วนของรางวัลถ้าเกิดชนะเราก็จะได้สุ่มแบบคุ้มจิต 40% แมวกวัก ลายมังกรขาวทิพโอสถพวกเนี้ยเรียกได้ว่ากากหมดเลยนะ ที่ดีจริงๆก็จะมียันโชคลาภ 15% 20% แล้วก็มนทินเนาะ นี่เห็นไหมฮะ ค่าเข้าร่วม 5 ล้านนะครับ ก็ทางซ้ายก็คือจะเป็นเท่าพยากรณ์นะครับ แล้วทางขวาก็คือเป็นชื่อตัวละครแล้วเนาะ ทีนี้เราเองก็ต้องทำการเลือกนะครับ ตรงนี้มันก็จะโชว์เป็นสถิตินะฮะว่าคุณออกอะไรแล้วชนะหรือแพ้อะไรทำนองนี้เนาะคร่าวๆ แล้วก็อันนี้คือเราต้องเลือกนะครับ เช่นกรรไกรค้อนกระดาษหรือจะเลือกเป็นสุ่ม พร้อมแล้วเมื่อไหร่ก็คือกดตกลงแล้วเท่าพยากรณ์มันจะสุ่มมานะครับอ่ะพร้อมแล้วไปเลยเนาะปุ๊บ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 
Nope.
อันนี้ผมแพ้เสีย 5M แล้วนะครับ แล้วดูของที่ได้ อันนี้ผมได้แหวนพ้นโลกีนะ อ่ะไปต่อเลยนะครับ ผมจะออกกระดาษเหมือนเดิมนะอ่ะไปปุ๊บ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 
Nope.
<laughs> ไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้ว เราเชื่อมั่นในกระดาษนะ ผมไปต่อเลยปุ๊บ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 
Nope.
โอ้โห อันนี้เท่าที่ผมดูนะ ผมว่าห้ามออกตัวเดิมเลยบ้าง ผมลองออกตัวเดิม4ครั้งนะ โอเค ชนะ1นะครับ ถ้าเวลาคุณเล่นเป่ายิงฉุบบางทีเล่นกับเพื่อนอ่ะ สมมติว่าครั้งนี้เราชนะใช่ไหมครั้งต่อไปบางทีผมจะชอบออกตัวที่แพ้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมออกกระดาษใช่ไหมแล้วผมชนะค้อนทีนี้ต่อไปผมจะออกค้อนซึ่งมันแพ้กระดาษที่ผมออกนะครับไปต่อนะฮะ เสมอนะครับ ไปครับ เสมอนะฮะ อ๋ออันนี้ผมลืมบอกถ้าเกิดเสมอเราจะได้เล่นฟรีครั้งต่อไปนะครับ ก็คือจะไม่ได้แล้วก็ไม่เสียเนาะโอเคผมเปลี่ยนไปเป็นกระดาษแล้วกัน ต่อให้คุณชนะก็เสียอยู่ดีนะ5ล้านอ่ะ อันเนี้ย โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะ แมวกวักคือของขยะพูดง่ายๆมาผมเปิดช่องสัมภาระไปครับปุ๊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 บ <laughs> มาอันนี้ผมกรรไกรนะอู้เราไปต่อถ้าเกิดเราชนะครั้งนี้เราจะได้ไอเทมแถมเป็นยันโชคลาภ 15% นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยต่อไปผมออกค้อนละกันไป โอ้ <laughs> นี่ไงมาแล้วยาโชคลาภ 15% ผมว่าอันเนี้ยดีที่สุดแล้วคือมันไม่สามารถขายได้ก็จริงแต่ว่าผมว่ามันเป็นไอเทมที่แบบคุ้มที่สุดแล้วนะต่อเลยเนาะ ผมกรรไกรแล้วกันไปครับ โอ้6 ครั้งแล้ว <laughs> ไอ้เฮ้ย ถือว่ามาดีนะเนี่ย ผม ค้อนละกันไปครับ เสมอเนาะ เราเปลี่ยนไปกลับไปกรรไกร เสมอนะครับ โอเคเราไปค้อนเนาะ โอ้ <laughs> 7 ครั้งโอเค ทิปโอสถนี่คือเป็นของรางวัลโบนัสนะ7 ครั้งส่วนของรางวัลที่มันสุ่มได้คือเอาจริงปะมันเหี้ยอยู่แล้วอะเนี่ยคุ้มจี 40% ออกโคตรบ่อยเลยอย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดมนทงมนทินไม่มาหรือว่ายันไม่มาก็คือจบครับของสุ่มอะ เอาไปต่อเลย ผมกลับไปกรรไกรแล้วกันเอ้ยไปกระดาษมั่งไปครับ
Nope.
โอ้โหอันนี้แพ้แล้วนะฮะเนี่ยได้เสียเขียวนี่กากนะครับสะทุนเลยแหละ <laughs> โอเคเราเริ่มใหม่แล้วกันสุ่มเลยครับ เราได้ยัน 15% จากการชนะต่อเนื่อง 5 ครั้งแค่ครั้งเดียวเองนะครับซึ่งตอนแรกผมบอกว่าง่ายใช่ไหมไปๆมาผมว่าแม่งยากแล้ว เพราะอะไรเนาะ เพราะว่าคือชนะติดต่อกัน3ครั้งมันยังใช้เวลาพอสมควรเลยแต่ว่าแบบ จะชนะรัวๆ5เงี้ยผมมองว่าบางทีมันเหมือนกับว่าเหมือนเราเป็นคนเลือกก่อนสมมติเราเลือกค้อนเงี้ยแล้วผมไม่รู้ว่ามันอาจจะการเขียนโค้ดหรือโปรแกรมไว้หรือเปล่านะ <laughs> ให้แบบ ให้อัตราชนะเรามันต่ำลงอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอัตราในการแบบที่เราจะชนะมันดูน้อยกว่าในการเป่ายิงฉุบจริงๆเนาะใครรู้สึกอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดเราเลือกกระดาษเงี้ยเหมือนคอมนึกออกไหมระบบมันรู้ก่อนว่าเราจะออกอะไรอ่ะใช่ไหม เช่นการกระสุ่มนะคือระบบมันก็อาจจะล็อกได้ใช่ไหมกับการสุ่ม อันนี้ผมว่ามันน่าคิดนะไปเราไม่บ่นมากแล้วเดี๋ยวเราลุยต่อกันรัวๆเลยนะฮะ โอเคผม4ชนะแล้วนะอันนี้ผมต้องชนะให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าชนะ5ครั้งติดต่อกันมันจะได้ยัน 15% นะครับ อะไรดีวะตะกี้มันออกกรรไกรใช่ไหม เรากรรไกรตามมันดีกว่าปะปุ๊บ เสมอเหรอกรรไกรเราอยู่อันเดิมแล้วกัน นี่มาแล้วยัน15โอเค มันยังพอเป็นไปได้นะชนะ5ครั้งอ่ะแต่โอ้โหเหี้ยชนะ7ครั้งหรือ 8-9 ครั้งต่อเนื่องนี่ยากมากอ่ะเอาไป อุ๊ย6ครั้งนะโอเคโอเคกระดาษนะครับ เสมอ เราค้อน โอ้โหแพ้ละ คือผมว่ากดเองอ่ะมันดีกว่าสุ่มนะครับ ผมมองว่านะ โอกาสชนะมันจะดูมากกว่าสุ่มเนาะ ผมเพิ่งสังเกตไอ้เหี้ยสุ่มรอบเนี้ย หลังจากที่เราเลยมาครึ่งทางแล้วใช่ไหม แล้วผมสุ่มต่อจนเงินเหลือ 140 กว่า M ผมได้มนทินหลุดมาทีนึงด้วยว่ะ ผมไม่รู้ว่าได้ตอนไหนนะ มาอันนี้ 67M สุดท้ายแล้วนะครับ เราลุยกันรัวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปของนะ แล้วก็ตะกี้ผมเห็นมันมีกดให้ดูข้อมูลด้วยนะครับ อันนี้คนที่เขาชนะติดต่อสูงสุดเลยนะ ชื่อ AA116 นะฮะ ชนะ 14 ครั้งอ่ะ โห น่าเสียดายมากนะ เพราะว่ามันต้องชนะ 15 ครั้งมันถึงได้ไข่สัตว์มานะครับ ก็ถือว่า แสดงความเสียใจด้วยนะ <laughs> อีกแค่ทีเดียวเอง <laughs> แต่นี้พีคกว่านะ แพ้สูงสุด <laughs> 18 โอ้โห ผมว่าผมแพ้เยอะแล้วนะ แต่ว่าแพ้ติดต่อกัน ผมแพ้สูงสุด 5 ใช่ไหม ชนะสูงสุด 7 นะครับ อันนี้เขาแพ้ต่อเนื่อง 18 โอ้โห เอาคารวะจากผมไปเลยฮะ <laughs> ยอมใจเลยครับ ผมว่าเขาน่าจะกดสุ่มนะ ผมเดานะฮะ เอามาเรามาสรุปของกันนะครับ คือโดยรวมๆแล้วอ่ะผมลืมอันนี้นะ ถ้าตีเป็นราคา M อ่ะ คือจริงๆทิปโอสถผมได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะ ได้ประมาณเกือบ2แถวเลยนะครับ แต่ผมก็ลบไปแล้วมันเกะกะฮะ แต่เรามาดูของหลักๆดีกว่า นั่นก็คือยันโชคลาภ 15% 2 ใบนะฮะ ที่ผมได้มาเนาะ แล้วก็มนทิน 1 วัน คือดูมันก็อาจจะดูเหมือนเจ๊ง แต่ว่าถ้าเกิดเราตีราคาจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นราคาแบบยัน 15% 2 ใบเงี้ยมันก็ เกิน 500M อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิดแล้วไหนจะมีราคาที่มนทินก็ประมาณ100กว่า M อีก ก็ดูแล้วก็คุ้มนะกับ 500M ถือว่าผมให้ผ่านนะกิจกรรมเนี้ย คือไม่ดีแล้วก็ไม่แย่จนเกินไปนะครับ อยู่ในระดับแบบทรงๆอะเนาะ สำหรับใครที่ชนะต่อเนื่องเยอะๆ หรือว่าเป่ายิงฉุบแล้วได้อะไรดีๆมาก็ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะ มาแชร์กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้ว เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ